สวัสดีครับเด็กๆ มาพบกับคุณครูบาสอีกเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ กับคุณครูบาสเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำกระต่ายกันนะครับ เริ่มแรกนะครับไปดูอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ มีไม่เยอะนะครับ มีใบกิจกรรมนะครับที่เป็นรูปกระต่ายนะครับ แล้วก็สีเด็กๆจะใช้สีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะครับ ที่เด็กๆมีและเด็กๆชอบนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ระบายสีลงไปที่ใบงานนะครับ ช่องละหนึ่งสีนะครับ โดยที่ใช้สีหลายๆสีได้เลยนะครับ ระบายสีแบบใจเย็นๆเลยนะครับ เด็กๆ ผลงานเราจะได้ออกมาสวยนะครับ ช่องละหนึ่งสีสลับกันไปเลยนะครับ ค่อยๆเพิ่มสีขึ้นมานะครับ เพิ่มมาทีละสีละสีเลยนะครับผม และระบายให้อยู่ในช่องนะครับ จะได้สวยงาม แล้วก็พยายามอย่าให้ออกนอกเส้น แล้วก็อย่าใจร้อน ค่อยๆทำนะครับ ถ้าเด็กๆรีบทำผลงานก็จะออกมาไม่สวยนะครับ เป็นการฝึกสมาธิไปด้วยนะครับ ค่อยๆระบายไปนะครับ เพิ่มสีขึ้นมา ค่อยๆระบายนะครับ อ่ะ แล้วเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนะครับ เด็กๆ ใช้เวลาในการทำนะครับ ให้เด็กๆตั้งใจแล้วก็ไม่รีบนะครับ ไม่ใจร้อน ฝึกนะครับ ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใจร้อนนะ ไม่ระบายปืดๆนะ เป็นพี่อนุบาลสองแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนชื่อด้วยนะ ใครยังเขียนไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนชื่อให้แล้วเด็กๆเขียนตามนะครับ สวยไม่สวยไม่ว่าเลยให้เด็กๆฝึกเขียนนะครับลูก อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ ใครเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูบาสดูด้วยนะ